Break Time take 2ก็หลังจากไปให้อาหารน้องลิงกันมานะครับ เห็นลิงกินแล้วก็รู้สึกหิวนะครับ ก็เดินทางมาหาอะไร รองท้องนะครับ ก็เป็นมื้อเบาๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับที่เมืองลพบุรีเนี่ยมีจุดเช็คอินที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับแต่ว่า อาจจะเป็นร้านไม่ใหญ่เปิดใหม่ก็จริงแต่มีเอกลักษณ์ความเป็นร้านกาแฟที่แบบ คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของรสชาติกาแฟนะครับ วันนี้ก็ด้วยจังหวะที่มากันตอนที่ เย็นแล้วเนาะลูกค้าก็น้อยๆเป็นจังหวะดีที่เรามีโอกาสได้คุยกับเจ้าของร้านไม่งั้นนี่ไม่มีโอกาสได้นั่งคุยกันแบบนี้นะครับ จะได้มีโอกาสสอบสวนกันห้องสัมภาษณ์นะครับแนะนำตัวกันครับชื่ออะไรครับ
ออฟครับ
คุณออฟครับ
ชื่อ นิ่มค่ะ
คุณนิ่มนะครับ คุณออฟกับคุณนิ่มเป็นสามีภรรยา
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ทำธุรกิจชื่อร้านอะไรครับ
Break Time Coffee and Tea ค่ะ
เบรคไทม์นะครับดูกล้องเลยครับบอกกับคนดูเลยครับนะ
ค่ะ ค่ะร้าน Break Time Coffee and Tea นะคะตั้งอยู่เส้นเอราวัณค่ะยังไงก็เรียนเชิญค่ะ
ถนนเอราวัณนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้ร้านนี้ถูกพูดถึงมากครับ
เอกลักษณ์ของร้านเราอะค่ะก็คือทุกอย่างที่เราเลือกสรรมาเราคิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแล้ว
ทุกอย่างเลย
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราคิดก็คือถ้าเราทานอะเราชอบทานตัวไหนเราก็จะเลือกตัวนั้นมา
ครับ
ทุกอย่างในร้านเลยค่ะแม้กระทั่งเมล็ดกาแฟของเราที่เลือกมาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเอกลักษณ์ของเราคือตัว basic เลยนะคะไม่ขมกลิ่นไหม้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ body หนักแน่น แม้กระทั่งชาเราก็เลือกใช่ค่ะ
ซึ่งเคยลองรับประทานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าคอกาแฟเนี่ยพลาดไม่ได้กับสถานที่นี้เปิดมานานหรือยังครับ
6 เดือนค่ะ
6 เดือนก็ไม่นานนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาเปิดร้านเบรคไทม์ตรงนี้นี่ทำอาชีพอะไรกันมาก่อนครับ
ผมเป็นทหารครับ
เป็นรับราชการทหาร
ใช่ครับ
จริงๆก็มีงานประจำอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ครับ
ใช่
ปัจจุบันก็คือซื้อกิจการเขาไปแล้ว
ปัจจุบัน อ๋อเราโดนไล่ออกไม่ใช่ค่ะ
ก็เป็นการ ออกมา สร้างธุรกิจของตัวเองอย่างนี้เนาะ
จริงๆใช่ค่ะจริงๆทำสิ่งที่ตัวเองรักค่ะจริงๆแล้ว
ฮะ ต้องบอกว่าร้านนี้นี่โหแบบลูกค้าจอดหน้าร้านนี่ คือมีทุกระดับจริงๆนะครับ ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ถึงรถเบนซ์เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่คนลพบุรีต้องมาณปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ความแตกต่างของร้านเรากับร้านกาแฟอื่นๆนะครับ คือไม่ต้องบอกว่าเรา ของเขาไม่ดีนะครับ คือเราแตกต่างยังไงดีกว่า
รสชาติของเราเอาว่าเรามีเอกลักษณ์ของเราค่ะคือถ้า
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสูตรของเราเองเลย
เกิดว่า ใช่เป็นสูตรของเราเองก็คือทางร้านเราเนี่ยคิดมาเอง โดยเฉพาะซึ่งมันมีเม้นูแปลกๆหลายเมนูนอกจากตัวที่โชว์ทั้ง4ตัวเนี้ยยังไงก็อยากให้ลูกค้ามาลองเองค่ะแล้วจะรัก
โอ งั้นเรามาดูที่โชว์อยู่ที่พูดถึงนี้ดีกว่าครับหน้าตาก็
อ่า
ไม่ได้เห็นในร้านกาแฟทั่วๆไปนะครับมีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นเอสโทนิกครับเอสโทนิก
ชื่อเมนูนี้คือเอสโทนิกนะครับ
ใช่เอสโทนิกครับ
มันคืออะไรครับ
คือด้านล่าง
จะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นน้ำใสๆมันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะมันคือโทนิกโซดานะคะตัว
อ๋อข้างล่างเป็น
นี้เราใช่ค่ะ
โทนิกโซดา
เราใช้กาแฟเป็นเมล็ดคั่วกลาง คั่วกลางนะคะทางร้านอะถ้าเป็นเมนู basic เราจะใช้เมล็ดฟางขอเพราะว่าฟางขอเนี่ยมันเป็นกาแฟที่ body หนัก
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
จะสังเกตว่ามี เป็นมะนาวเป็นเลมอนอีกอะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้รสชาติจะแบบเปรี้ยวหวานซ่าแต่ไม่หวานมากค่ะ
แต่ว่าเวลารับประทานต้องคนอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับสำหรับ
ขออนุญาตลองนะ
คนรักสุขภาพครับเมนูนี้ไม่มีนมไม่มี
ใช่ค่ะลอง
มองเผินๆจะเหมือนชาดำเย็นนะ
น้ำตาล
ใช่ใช่
ใช่
แต่ตอนต้องชิมครับ
สดชื่นค่ะเมนูสดชื่นเหมาะกับอากาศบ้านเราหน้าร้อน
เจออากาศร้อนๆข้างนอกแล้วมาเจอเมนูนี้บอกได้เลยครับ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่แค่สดชื่นจากกาแฟแต่สดชื่นจาก กลิ่นมะนาวความเปรี้ยวซ่าของน้ำอะไรนะ
โซดาใช่ค่ะ
โทนิก โซดา
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คือไม่รู้จะสรรหาคำอธิบายยังไงคิดได้ยังไงเอากาแฟมาผสมโซดานะครับปกติโซดาเขาต้องผสมอย่างอื่น
ใช่
ครับเฮลบูบอยใช่ไหมครับปกติดื่มเฮลบูบอยบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับ
อ๋อระวังน้ำตาลขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เมนูนี้ ไม่ใช่แค่แปลกครับแต่ ของจริงเลยครับ
ครับเมนูนี้ขายดีครับขายดี
ของจริงเลยครับ คือมันฉีกจากชามะนาวกับกาแฟดำแล้ว อารมณ์มันประมาณอย่างนั้นนะครับเป็นสองอย่างผสมกันได้ความสดชื่นแล้วก็ได้ความคืออธิบายไม่ถูกครับแต่ต้องมาลองจริงๆครับอันต่อไปครับ
ต่อไปเป็น ทีโก้ครับ
อ๋อ มองดูข้างบนนี่
ตัวนี้มีส่วนผสมสองสิ่งก็คือ
จะทักถึงว่า
มีโกโก้ dark
เป็นโกโก้
สูตร เข้มข้นพรีเมียมเลยแล้วก็
เข้มข้น
ชาไทยพรีเมียม
ชาไทยผสมโกโก้ถ้าเป็นโกโก้ผสมในกาแฟก็จะเป็นมอคค่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นโกโก้ผสมชาไทย
ใช่ค่ะ
ใช่ ซึ่งเป็นสูตรที่เราคิดเอง
คิดได้ยังไงครับ คือถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ชงสองอย่างนี้กินเองนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะดูว่ามันไม่เคยมีที่ไหนทำให้กินก็เลยไม่มีความคิดว่ามันจะต้องกินด้วยกันขออนุญาตลองนะครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
คนก่อนครับ
คนมาหลายสิบปี
<laughs>
อ๋อดูเผินๆก็โกโก้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะต้องมีชาไทยอยู่ในนี้
อยู่ด้านล่าง
อื้อหือ ไอ้สองรสชาติจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ชอบโกโก้และคนที่ชอบชาไทยแต่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะไร
ผสมกันเลยค่ะ
เมนูนี้ตอบโจทย์ครับ
สองอย่างในแก้วเดียวครับ
สองอย่างในอึกเดียวด้วยนะครับ
ใช่
ในรสชาติคือสัมผัสไปที่ลิ้นเนี่ย ชาไทยชัดเจนมากกลิ่นชาไทยชัดเจนมากแต่รสชาติขม ของโกโก้สำหรับคนที่ชอบกินกับช็อกโกแลตนะครับ รสชาติมันติดอยู่ที่ปากรู้เลยว่ามันเป็นโกโก้แน่นอนแต่กลิ่นของชาไทยมันก็มีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะผมชอบทั้งสองอย่างแต่ไม่เคยกินคู่กัน อันนี้ยอดเยี่ยมอีกอันนึงครับ อันนี้ให้ทายไม่ใช่ชาเขียวใช่ไหมครับ
เป็นอุจิมัทฉะค่ะ
อะไรนะ
อูจิค่ะ
ไม่ใช่อุนจิ
ไม่ใช่อุนจินะคะอูจิ
ไม่ใช่อุจิ
อ๋อชื่อคล้ายๆกันนะครับมัทฉะ
ใช่ค่ะตัวนี้ผงมาจากเมืองอูจิประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เป็นสั่งนำเข้ามาเลย
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โหนะครับลองได้ไหมครับ
ซึ่งเป็นเกรดสูงสุดครับลองได้ครับตัวนี้เป็นเกรดสูงสุด
ได้ค่ะ
ไม่ห่วงใช่ไหมครับ
แล้วครับ
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงครับ
หมายถึงเป็นมัทฉะแบบที่ ดูในสารคดีชงชาของญี่ปุ่น
ใช่
แบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่เอามาเป็น ชงแบบเย็น
ใช่
ชอบแบบเย็น
ถ้าสั่งแบบเป็นมัทฉะปั่นอย่างนี้มีไหมครับที่ร้าน
ที่ร้านจะไม่ได้ทำปั่นค่ะเพราะว่าความรู้สึกนิ่มเองคือคนอื่นอาจจะชอบแต่เราเองอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเอาผงเขามาปั่นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เข้มข้นพอน้ำแข็งไม่พอ
โดยส่วนตัวผมก็คิดอย่างนั้นนะครับผมรู้สึกว่า
ใช่ค่ะโดยส่วนตัวนะคะอันนี้
มันทำให้สูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของชาประเภทนี้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับคือถ้าอยากกินอย่างนั้นซื้อไอติมกินดีกว่า
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตลองครับ
เป็นไงครับ มันนัวครับตรงนี้เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมาเอง
มันชาเขียวจริงๆมันมัทฉะจริงๆครับมันเข้มข้นเรียกว่าแทบจะดูดไม่ขึ้นเลยนะครับความเข้มข้นเนี่ย
ทานมัทฉะต้องได้กลิ่นมัทฉะค่ะถ้าไม่ได้กลิ่นอย่าทานนะคะ
ตัวนี้สวยหล่อ พันปีครับ ดีต่อสุขภาพ
ผมสั่งกลับบ้าน 10แก้วครับ แล้วหวานมันเข้มข้นมากครับ
ดีครับดีต่อสุขภาพด้วยครับตัวนี้
ถ้าคนชอบความเข้มข้นนะครับเข้มข้นตั้งแต่ตัวมัทฉะเข้มข้นทั้งส่วนผสมเลยนะครับไม่เป็นประเภทที่แบบดูดเข้าไปมีแต่น้ำแข็งนะครับบอกได้เลย ยอดเยี่ยมมากอีกหนึ่งแก้วครับอันนี้อะไรครับทำไมหน้าตาแตกต่างครับ
นี่เป็นกาแฟดำนะคะจริงๆเป็นการดริปออกมาค่ะตัวนี้จะเป็นเอธิโอเปียอาริชา
ดิฟ ดิฟลักษณะคล้ายๆกาแฟ
ผ่านน้ำร้อน
เวียดนาม
แต่ตัวนี้จะเป็นการที่เราบดกาแฟแล้วมาผ่านการน้ำร้อน
อ่าฮะ
เป็นการดริปเขาจะเรียกว่าเป็นการดริป
คือไม่ได้ชง แบบ
ใช่ค่ะไม่ได้ชงผ่านเครื่องเป็นกาแฟผ่านน้ำร้อนค่ะ
อ๋อ คือต้มน้ำร้อนแล้วก็ทำการ คล้ายๆล้างผงกาแฟ
บด ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วที่สำคัญเมื่อสักครู่บอกว่าเป็นเมล็ดกาแฟจากไหนนะฮะ
เป็นตัวนี้เป็นเมล็ดเอธิโอเปียค่ะอาริชาใช่ค่ะ
จากแอฟริกาเลย โอ้โหถ้าทานหมดนี่นอนหลับไหมครับเนี่ย
อาจจะดีดนิดหน่อยค่ะ
ถ้าลักษณะแบบเนี้ย ถ้าสั่งเมนูอย่างเงี้ยครับปกติเขาทานกันได้กี่คนครับ
จริงๆ คนเดียวค่ะ
คนเดียวแต่ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องให้เวลากับเขา
แปลว่าสามารถที่จะมาปล่อยเวลาอยู่ที่ร้านนี้ได้เลย
ใช่
ได้เลยครับ
ค่ะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบค่ะ
โดด งานมาก็มาที่นี่ได้
ใช่เลยค่ะ
อย่าทำนะครับพูดเล่นนะครับ
<laughs>
ให้เป็นวันหยุดแล้วกันนะครับเวลาทานยังไงครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลินให้เลย
นะครับบางๆนะ
บางๆครับ
กาแฟบางๆนะครับ
อันนี้นี่ทานกาแฟหรืออะไรคะเนี่ย
เฮลซ์บลูบอยครับ ทำไมแก้วมันดูไม่คุ้นตาเลยครับ
แก้วสั่งพิเศษครับ
ตกลงมันคว่ำหรือมันหงายอยู่ครับเนี่ย
ได้ทั้งสองทางค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างครับ
หมายความว่าถ้าเรา กลับด้านแก้วมาฝั่งนี้แล้วรินฝั่งนี้ก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดครับ
ไม่มีใครทักว่าเรารินผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เขาไม่ทำกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ถูกใช่ไหมครับ
<laughs> อย่างนี้ถูกแล้วครับ ลองดมก่อนครับ
ขออนุญาตครับ พบเพื่อนรู้ใจหมื่นจอกไม่เมานะฮะ
ทานเหมือนทานไวน์ครับ
กลิ่นกาแฟ
ดมอมคั่วแล้วก็กลืนครับ
ล้างหน้าด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> ร้อนครับ
อันนั้นน้ำมะพร้าวนะครับ
ครับ
กลิ่นนี่มาก่อนเลยครับ
เป็นไงครับ
ที่นี่มีกาแฟให้ท่านเลือกเยอะมากนะครับมาจากการคัดสรรอย่างด้วยความตั้งใจและพิถีพิถันใช้คำว่าคัดสรรอย่างดียังดูน้อยไปนะครับเพราะว่าผมเองเห็นร้านนี้ตั้งแต่ตอนมาทำการเริ่มตกแต่งใช้เวลาอยู่หลายเดือนนะครับกว่าจะเปิดได้ให้เหตุผลเพราะว่ายังไม่ได้เมล็ดกาแฟที่ถูกใจนะครับ
ใช่ครับ
คืออุปกรณ์นี่ครบหมดแล้วขาดแค่คือเมล็ดกาแฟเนี่ยสั่งที่ไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
แต่เมล็ดกาแฟที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเบรคไทม์เนี่ยมันหาไม่ได้จากทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ผมพูดแทนเลยนะครับ
ใช่เลย
เพราะว่าดูลักษณะของการนำเสนอที่ถ่ายทำบรรยากาศร้านมาแล้วก็จากการที่มีโอกาสได้มาดื่มก่อนหน้านี้นะครับเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นครับ ท่านที่มาเที่ยวลพบุรีหรือคนลพบุรีเองที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ถนนเอราวัณหาไม่ยากครับนะอยู่ใกล้ๆกับร้านขายเครื่องสำอางที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับติดกันเลยนะครับ
ครับ สุดยอดครับ
นะท่านต้องมาครับนะชิม วันละ1เมนู2เมนูนะครับภายในกี่วันกี่เดือนท่านก็ต้องชิมครับเพราะเป็นเมนูที่คิดกันขึ้นมาเองแล้วมีหลากหลายแล้วจะมีมากขึ้นกว่านี้อีกไหมครับ
มีเรื่อยๆค่ะก็คือ
จะต้องติดตามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมีเบอร์โทรร้านไหมครับ
มีเมนูใหม่ตลอดครับ
มีค่ะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ 0835448896 ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ 0835448896 ค่ะ
โทรมาถามทางได้นะจริงถ้าหไม่ยากหรอกครับนะแต่ถ้าท่านที่มาจากต่างจังหวัดอาจจะอยากจะมาลองนะครับแล้วถามหาทางแล้วแบบหาไม่เจอโทรมาได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ะ
ครับกาแฟอร่อยจริงๆแล้วก็บรรยากาศร้านน่านั่งแอร์เย็นสบายนะครับนะ ทั้งหมดก็คือลพบุรีที่อยู่อาศัยนะครับนะเป็นคลิปวิดีโออาจจะไม่ได้ยาวมากนำเสนอได้อาจจะไม่ครบนะครับนะเช่นสถานที่ที่สัญญาว่าจะพาไปก็พาไปไม่ได้ก็คือพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับแต่ว่าโอกาสหน้านะครับยังมีโอกาสได้พาไปแต่ว่าคลิปนี้ก็คงต้องจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบพระคุณมากสำหรับท่านที่ให้กำลังใจกันโดยการ กดติดตามมาตลอดนะครับยังไงคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็คลิปถัดไปนะครับแล้วก็มุมด้านขวามือของทุกท่านนี้นะครับกดติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
แต่จนหมดไฟกระพริบ
เออ